เคยไหมครับ เผลอไปกดการตั้งค่าอะไรบางอย่างในมือถือแล้ว จำไม่ได้ว่าเราไปกดอะไรออกไป แล้วทีนี้มือถือเราเนี่ยมันรวนไปเลย ผิดปกติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงภาพ คีย์บอร์ด การตั้งค่าอะไรต่างๆก็ตาม มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นคุณหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็หนึ่งทราบด้วยนะครับ เรามาร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ อ่า บางทีเนี่ยเราเผลอไปกดอะไรไม่รู้ แล้วมันผิดปกติคือมันรวนไปเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ให้ท่านผู้ชมทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำได้เลย ในวิธีนี้นะครับทำแล้วข้อมูลไม่หายนะครับ แต่ท่านผู้ชมต้องดูให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าดูพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเสร็จเลยนะท่านผู้ชมนะ คือเป็นเรื่องเลย วิธีนี้ข้อมูลไม่หายนะครับ สิ่งที่หายไปคือการตั้งค่าที่มันผิดเพี้ยนหรือที่เราเผลอไปกดลบ หรือว่ากดการตั้งค่าอะไรผิดๆไปนะครับ มันจะกลับคืนมานะครับอ่ะวิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า ครับอ๋อท่านผู้ชมคุณหนึ่งลืมบอกไปในเครื่องสาธิตตัวอย่างตัวนี้นะครับ จะเป็นมือถือ oppo นะครับ ก็คือเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีคุณหนึ่งไปยืมคุณยายที่ถือศีลที่วัดมานะครับ จังหวะว่าท่านเนี่ยเผลอไปกดอะไรไม่รู้แหละ แล้วนี้คุณหนึ่งก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูด้วยพร้อมกันไปเลยนะครับอ่าใครมีปัญหายี่ห้อรุ่นอื่นๆ ก็คุณหนึ่งแนะนำให้ดูเทียบเคียงนะท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นลักษณะเมนูประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะฮะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ต่างกันแค่ลักษณะการตำแหน่งวางแล้วก็ภาษาเท่านั้นเองมา ให้ท่านผู้ชมไปเลื่อนหานะครับคำว่า reset นะครับ reset นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเลื่อนหาแล้วเนี่ยไม่เจอนะครับไอตัว reset เนี่ยให้ท่านผู้ชมไป ที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับอ่าการตั้งค่าเพิ่มเติม นะครับแล้วท่านผู้ชมก็ไปเลื่อนหาอีกนะฮะเห็นไหมมันจะมีคำว่า reset อยู่นะครับ บางเครื่องมันจะเขียนอย่างเงี้ยสำรองข้อมูลและ reset นะครับก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้อย่างที่คุณบอกให้ไปหาคำว่า reset ให้ได้ท่านผู้ชมอ่าอันนี้มันหาไม่เจอเห็นไหมทีนี้เราจะหาไม่ได้เห็นไหมท่านผู้ชมหาไม่เจอใช่ไหมครับคำว่า reset ดังนั้นท่านผู้ชมไปต่อครับไปที่คืน การตั้งค่าจากโรงงานนี่นะฮะกดเข้าไป ในหน้านี้นี่แหละเป็นหน้าสำคัญเลยนะครับต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้นะครับอย่ากดผิดพลาดนะครับตัวที่คุณหนึ่งให้โฟกัสคือรีเซ็ตการตั้งค่าของระบบนี่ ถ้าเรารีเซ็ตตัวนี้นะครับสิ่งที่ หายไปคือการตั้งค่าผิดเพี้ยนที่เราเผลอไปกดตั้งค่านะครับแล้วก็รหัส Wi-Fi เนี่ยอาจจะหายไปนะครับบางเครื่องเนี่ยมันจะไม่จดจำดังนั้น รหัส Wi-Fi ไม่ใช่ปัญหาเราก็แค่เอารหัส Wi-Fi กรอกใส่ใหม่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็การตั้งค่าภาพพักหน้าจอการตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนอะไรต่างๆถ้าเราไปเผลอไปปิดการตั้งค่าไว้เนี่ยมันจะกลับคืนมานะครับวิธีนี้คือมันจะเหมือนกับตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆแต่มันมีข้อแตกต่างกันคือ รูปเบอร์โทร แอปอะไรต่างๆที่ใส่ในเนี้ยแอปธนาคารแอปอะไรเนี่ยยังอยู่ปกติแล้วก็ยังเข้าใช้งานปกตินะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะแก้กันคือไอ้พวกเสียงแจ้งเตือนหรือว่าเราเผลอไปตั้งค่าอะไรที่มันผิดๆแล้วเราจำไม่ได้ครับนะฮะมันจะทำให้พูดง่ายๆมันจะทำให้ประสิทธิภาพมือถือเราเนี่ยฟื้นกลับคืนมานะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าข้อมูลจะหายเปล่า กดไปที่รีเซ็ตการตั้งค่าของระบบเลยครับอ่ามันจะแตะยากนิดนึงท่านผู้ชมแป๊บนึงพอดีมือถือคุณยายท่านเก่ามากแล้วนะฮะคุณหนึ่งก็เลยจะมาจัดการให้แล้วก็เอามาเป็นเครื่องสาธิตตัวอย่างด้วยนะครับอ่าเราก็เลือกเขาให้เรายืนยันครับ เลือกรีเซ็ตการตั้งค่าของระบบเลยครับ กดรีเซ็ตการตั้งค่าของระบบ ในระหว่างนี้ก็รอนะฮะโอ้คุณหนึ่งลืมบอกไปอย่างท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าลืมดูในเรื่องของไอ้ตัวนี้ด้วยนะ พวกแบตเตอรี่อ่ะถ้าเกิดว่าแบตเราอ่อนๆเนี่ยอย่าไปทำนะครับ เดี๋ยวอันตรายมากๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้มารีเซ็ตหมดแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมพอรีเซ็ตเสร็จปุ๊บเนี่ยการตั้งค่าอะไรที่เราเผลอผิดไปเนี่ยมันจะกลับคืนมาเลยนะครับอ่านี่ก็บอกว่าเมื่อสแกนหา Wi-Fi นะครับอ่ากดตกลง คือตอนนี้มารีเซ็ตแล้วนะครับรีเซ็ตหมดแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือมันเล็กนะเมื่อกี้คุณหนึ่งปรับไว้ให้คุณยายเป็นตัวเป้งๆนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยผู้ใหญ่ท่านจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาเซตกลับไปตั้งค่าให้เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เราจะได้ไม่ไปเผลอกดผิดพลาดกันนะครับ รวมถึงเห็นไหมท่านผู้ชม โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวจะสอนตั้งค่าหมดเลยนะครับ อย่างแรกเราจะไปเซตให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ อันนี้กดย้อนกลับไปเรื่อยๆครับ ตัวหนังสือจะเล็กมากเห็นไหมครับ มองไม่เห็นเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะกดออกไป เอาง่ายๆเดี๋ยวคุณหนึ่งปัดออกทั้งหมดเลยดีกว่าเนาะ แล้วเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าครับ แล้วเลื่อนไปครับ ไปหาคำว่าจอแสดงผลนะครับ อ่าเนี่ยจอแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ ในหน้านี้นะครับ มันก็จะมีแบบขนาดอักษรเนี่ยครับ ขนาดแบบอักษรเนี่ยนะ กดเข้าไป ให้เราเลื่อนไปเลยครับ ผู้ใหญ่ก็จะชอบตัวใหญ่ๆนะครับ ก็เลื่อนตัวใหญ่เลยนะครับ แบบนี้ เลื่อนเสร็จปุ๊บ บางบางยี่ห้อมันจะมีคำว่าตัวหนาด้วยนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวคุณหนึ่งกดย้อนไปก่อน อ่าเห็นไหมใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ขนาดแบบอักษร อ่า โอเค รุ่นนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้ามีแค่นี้เราก็จะได้เท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปปรับแต่งดูได้นะ ถ้าปรับผิดเพี้ยนเราก็ไปตั้งค่าแบบที่คุณหนึ่งสอนตั้งแต่ต้นนะครับ อ่า อันนี้เราได้ตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณหนึ่งปรับออกไปก่อนครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มเมนูใหม่แป๊บหนึ่งอ่า อ่าใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ตัวต่อมาครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เราก็ไปหาที่เกี่ยวกับ แบตเตอรี่นะครับ อ่านี่ครับแบตเตอรี่กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เลื่อนขึ้นไปฮะ นี่มันจะมีบอกว่าแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ฮะกดโยก มันจะขึ้นมาแล้วนะฮะอ่านี่กดออกไปครับ อ่าคุณหนึ่งคุณหนึ่งจะนิยมปัดออกหมดแหละท่านผู้ชมจะได้ดูตามทีละขั้นไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ตั้งหมดแล้วนะครับส่วน Wi-Fi เนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องของท่านใดเนี่ย Wi-Fi มันถูกลบล้างออกไปก็กดเข้าไปที่ Wi-Fi นะฮะแล้วเราก็ปิดปิดก่อนนะครับแล้วก็เปิดใหม่หนึ่งรอบนะครับเราเจอชื่อ Wi-Fi ของเราปุ๊บเนี่ยเราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ลงไปนะครับแล้วก็มันก็จะจดจำเข้าสู่ระบบแค่นั้นเองครับนี่คือ Wi-Fi นะครับ แล้วตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาดู ตัวไหนอีก การแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ การตั้งค่าเพิ่มเติมอ่าหมดแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเราก็ตั้งค่า ประมาณนี้นะครับอ่าเสียงแจ้งเตือนเนาะท่านผู้ชม เราก็ไปมาที่การตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การแจ้งเตือนนะครับและแถบสถานะนะครับ เมื่อกี้เราโยกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อ๋อมันอยู่ข้างนอกนี้ก็มีนะท่านผู้ชมนะ อ่าก็จะมีเรื่องนี้ได้ แล้วก็มี ป้ายการแจ้งเตือนอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ มันมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอเนี่ยเราก็ปิดก็ได้นะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าปิดปุ๊บเนี่ยสมมุติว่ามีท่านผู้ชมไลน์มาหรือว่าเพื่อนๆเราไลน์มาเนี่ยมันจะไม่มี ป้ายเด้งขึ้นมานะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับอันนี้เอาให้ดูตรงนี้อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ เสียงอ่า การตั้งค่านะครับแล้วเสียงและการสั่นนี่ อยากเปลี่ยนเสียงอะไรนะครับก็เข้ามาเลือกในหน้านี้นะครับเนี่ยมาปรับแต่งได้เลยนะครับทยอยปรับทีละเมนูนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เสียงปุ่มกด ต้องการให้กดปุ่มแล้วมีเสียงไหมเนี่ยถ้าไม่ต้องการก็ปิดไปนะครับเสียงล็อกหน้าจอ เสียงตอบสนองอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้คุณหนึ่งจะไม่ค่อยเปิดให้คุณยายนะครับเพราะว่าท่านถือศีลด้วยแล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงดังเกินไปนะครับตรงนี้อ่านี้เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์เนี่ยฮะ ก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกนะฮะตรงนี้
ส่วนใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไรกันบ้างครับยังไงพิมพ์คอมเมนต์บอกให้คุณหนึ่งทราบนิดนึงถ้าคุณหนึ่งได้เครื่องมาเนี่ยเดี๋ยวคุณหนึ่งจะทำวิธีแนะนำเพิ่มเติมให้ปัญหาของคุณหนึ่งคืออย่างเดียวเลยท่านผู้ชมก็ถ้าใครติดตามคุณหนึ่งมาตลอดจะรู้ดีว่า เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องเครื่องท่านผู้ชมเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยคุณหนึ่งค่อนข้างจะหามาให้ตรงกับท่านผู้ชมค่อนข้างยากดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมช่วยคุณหนึ่งนิดนึงคือเทียบพยายามเทียบเมนูให้ได้นะครับแล้วก็อ่านให้ดีก่อนกดนะครับอย่าไปเผลอกดอะไรที่มันผิดแปลกนอกเหนือจากที่คุณหนึ่งแนะนำนะยังไงก็ดูให้จบก่อนนะครับแล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คุณหนึ่งด้วยนะครับครูหนึ่งสอนดี